ออกไปยังมีมัน่อไปยังออกไปนะลูออกไปแล้วหรอทำไยตัวเตะหัวนะยาบูกูพอเหรอหนูไม่เกี่ยวรงไหนวะเมื่อกี้น่ยจัดดิมึงไปเลยมึงจะไปกินข้าวไปไหนก็ไปเอายังเอานะงเงียบสามสองเริ่มไปไปได้ อาจเป็นเพราะว่าเรามึงเอินอยู่ด้วยครับสามสองหนึ่งใกล้เพราะใจยังไม่เคลายแล้วก็พี่เบนเพราะใจยังไม่เคยเอาเพราะใจยังไม่เคยได้รู้